แพรวานะแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่รายการแพรวานะแม่ ต้องล้างมือเหมือนเดิมนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องผีค่ะ ที่เป็นเรื่องแต่งแต่มีความสยดสยองอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าสเต๊ะเนื้อคน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่ากันเลยดีกว่า ตัวละครหลักในเรื่องนี้นะคะ ก็มีสองคนนะคะ ได้แก่ลิลลี่แล้วก็เจมส์ค่ะเออชื่อเจมส์ดีแล้วโอเคซึ่งเจมส์นะคะเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทหนึ่งและอยู่ดีๆเขาก็ยักยอกเงินบริษัท แล้วเขาก็ลาออกมาอะไรแล้วเขาก็ได้เงินนั้นกลับบ้านมา แล้วเขาก็ไปเปิดร้านขายสเต๊ะเป็นร้านแบบร้านแยกเลยร้านขายสเต๊ะแต่ไม่ค่อยดังคือปกติอะร้านปกติที่ไม่ค่อยดัง ซึ่งลิลลี่อะมันเป็นเพื่อนของเจมส์ซึ่งตอนนี้ยังทำงานที่บริษัทนั้นอยู่ ซึ่งก็รู้ว่าเจมส์ยักยอกเงินแต่ก็ไม่เป็นไรไงซึ่งเจมส์นะก็ได้ไปยืมเงินลิลลี่มากี่บาทก็ไม่รู้ วันหนึ่งลิลลี่ก็เลยไปทวงเงินที่ร้านของเจมส์ว่าเจมส์เจมส์เจมส์คือเราอะตอนนี้กำลังร้อนเงินเออเอาเงินที่ยืมมาคืนได้แล้ว จะได้เอาไปทำนู่นนี่นั่นนั่นแหละลิลลี่ก็เลยไปขอคืนเงินจากเจมส์แต่เจมส์บอกเจมส์ไม่มีเงิน แล้วบอกว่าเราให้มีเงินก่อนค่อยคืนลิลลี่ก็เลยบอกว่าร้านขายสเต๊ะสเต๊ะก็ไม่อร่อย แล้วมันมันจะมีเงินหรอก็แล้วสักพักพอพูดอย่างนั้นแล้วแบบเหมือนไม่มีลูกค้าอย่างนั้นเหมือนแบบเหมือนว่าว่าร้านของตัวเองอ่ะมันเก็บต่ำไม่มีลูกค้าทำให้เจมส์รู้สึกโมโห เจมส์ก็เลยเลยโวยวายกลับไปเออก็เดี๋ยวรอมีเงินก่อนค่อยคืนไงลูกค้าก็มีอย่างนู้นนี้ก็เลยทะเลาะกับลิลลี่ไปแล้วลิลลี่นั้นก็เลยได้บอกว่าถ้าเจมส์ยังไม่คืนเงินอ่ะลิลลี่จะไปบอกบริษัทว่าเจมส์ยักยอกเงินบริษัทนะทำให้เจมส์รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแล้วลิลลี่ก็กำลังออกจากร้านไปเจมส์ก็เลยด้วยความที่โมโหถึงขีดสุดแล้วก็ด้วยความที่เจมส์เนี่ยไม่อยากให้ทุกคนรู้ก็เลยหยิบเก้าอี้ข้างๆมาเจมส์ก็เลยเผลอฟาดจริงแล้วลิลลี่ก็ตายเจมส์ก็เลยพอรู้ว่าลิลลี่ตายเนี่ยเจมส์ก็เลยตกใจมากแล้วบอกว่าเราต้องอำพรางคดีไม่อยากติดคุกไงก็เลยเอาเก้าอี้ตัวนั้นอ่ะขับรถไปเมืองข้างๆแล้วก็ไปฝังไว้ใต้ดินนั่นแหละเอาเก้าอี้ตัวนั้นฝังไว้ใต้ดินที่เลอะเลือดแล้วเจมส์ก็กลับมาแต่เจมส์ใส่ถุงมือนะเลยไม่มีรอยนิ้วมือแต่ว่าตอนฆ่ามีเจมส์กลับมาปุ๊บเจมส์ก็มาสับเนื้อของลิลลี่สับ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 ผสมกับเนื้อของสเต๊ะเพื่อไม่ให้มีร่องรอยศพไงไม่มีร่องรอยของศพอยู่เขาเลยสับแล้วก็นำไปผสมกันแต่มันต้องสับให้ละเอียดจริงๆไงซึ่งตอนนั้นพอมันดึกปุ๊บเจมส์สับจนแบบเช้าเลยประมาณสักตีห้านั่นแหละแล้วก็มีลูกจ้างของเจมมาที่ร้านแล้วบอกเฮ้ยวันนี้หัวหน้าขยันขันแข็งอะไรนะเพราะปกติอะเจมมาทำงานแค่ช่วงแบบตอนกลางคืนอะช่วงเย็นถึงกลางคืนแต่วันนี้เจมส์แต่มาเช้าจะได้ลูกจ้างก็เลยแปลกใจแต่ก็ไม่สนใจเลยไปทำงานของตัวเองเจมส์ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาทำงานก็สับเนื้อไปเรื่อยแล้วก็ผสมกันสักพักเจมส์ก็กลับบ้านไปก่อนไงขอกลับบ้านก่อนนะแล้วสักพักเจมส์ก็มาทำงานของตัวเองอะตอนเย็นซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ลูกค้าเยอะมากเพราะว่าวันนั้นเป็น วันที่มีการแข่งบอลเขาก็ลูกค้าเลยแค่มาดูบอลแค่นั้นแหละ <laughs> มาดูบอลซึ่งก็มีสั่งสเต๊ะกินบ้างซึ่งลูกค้าก็บอกเฮ้ยสเต๊ะอร่อยขึ้นนะไปทำยังไงถึงสเต๊ะถึงอร่อยก็เจมก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีว่าซื้อคนละเจ้าแล้วก็หมักนานเป็นพิเศษนะพูดแค่นั้นแหละลูกค้าก็ไม่มีใครถามเพิ่มนะแม้ลูกค้าแปลกใจอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มแล้วลูกค้าก็ปรากฏว่าสเต๊ะเนื้อคนอ่ะเป็นที่นิยมมากและลูกค้าชอบมากเลยทุกคนเลยพอดูบอลจบใช่ไหมลูกค้าก็เริ่มหายแม้สเต๊ะอร่อยยังไงพอดูบอลจบลูกค้าก็เริ่มหายไปแต่ก็เหลือส่วนหนึ่งที่ติดใจสเต๊ะเนื้อคนอ่ะพอนั่งกินกันไปซึ่งเจมก็โอเคอย่างงู้นเจมก็ไม่ได้อะไรก็เห็นลูกค้ากินไอ้นี่ก็รู้สึกมีความสุขร้านเราอาจจะดังก็ได้ถ้ามันทำอร่อยประมาณนี้นั่นแหละซึ่งตอนนั้นอยู่ดีๆก็มีลูกค้าบางคนที่ลุกขึ้นมาจากโต๊ะนั่นแหละแล้วมีพละกำลังมหาศาลมาเดอะฮักมีหลายคนประมาณสักสิบกว่าคนประมาณนั้นแหละแล้วก็เดินออกมาหาเจมเจมอ่ะก็เห็นหน้าลูกค้าพวกนั้นอ่ะสิบกว่าคนนะเป็นลิลลี่ทั้งหมดเลยเจมก็เลยตกใจมากเจมก็เลยบอกออกไปออกไปออกไปตามภาษาคนเจอผีนั่นแหละลูกค้าพวกนั้นก็ไม่สนเลยเดินเข้ามาหาเจมแล้วลูกค้าพวกนั้นอ่ะก็ทำเรื่องที่น่าสยดสยองมากก็คือเอามือของตัวเองฉีกเนื้อของเจมสดๆมากินเลยเป็นเรื่องที่น่าสยองมากแล้วลูกค้าก็กินไปจนกระทั่งแบบคือไส้ก็ทะลักเลยเข้าใจปะคือสยองอ่ะแล้วเลือดก็ไหลอ่ะแล้วลูกค้าบางส่วนที่เห็นมันก็ตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็บางคนอ่ะก็พยายามจะดึงตัวลูกค้าพวกนั้นอ่ะออกมาแต่ปรากฏว่าดึงไม่ได้มีพละกำลังบนเดอะฮักไงก็เลยดึงไม่ได้ลูกค้าก็เลยกินเจมจนกินหมดปุ๊บอยู่ดีลูกค้าพวกนั้นก็สลบไปเลยโดยกระทั่งอยู่ในความมึนงงของแบบแล้วก็ความสยดสยองของลูกค้าที่ดูอยู่อะสยดสยองมากอะแล้วก็ขยับไปไหนไม่ได้คือกลัวมากอะไรปะแล้วก็งงด้วยเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละหลังจากนั้นอะก็ปรากฏว่าพวกเขาตายแล้วไม่มีลมหายใจแล้วเขาก็เลยทำการโทรหาตำรวจแล้วก็โทรหารถพยาบาลสักพักตำรวจก็เลยได้ข้อสรุปว่าเอาจริงๆอะเจมส์น่ะมันฆ่าคนเพราะว่าตำรวจก็เห็นหลักฐานร่องรอยตำรวจสืบหาหลักฐานได้แล้วเจมส์อะมันฆ่าคนแล้วมันก็นำไปผสมกับสเต๊ะเพราะลูกค้าพวกนี้มันมีส่วนผสมของเนื้อคนอยู่ในท้องหมดเลยใช่ไหมล่ะแต่ตำรวจก็ยังไม่รู้ว่าพวกลูกค้าพวกนี้ที่มันไปฉีกเนื้อของเจมส์เนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเจมส์อะรู้แต่เจมส์ตายไปแล้วนี่นะคะก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องสเต๊ะเนื้อคนที่น่ากลัวสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรายการแพรวานะแม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไปก่อนบ๊ายบาย